เย้ ห้องน้ำของเรามีไฟพร้อมใช้แล้วนะคะ ทั้งด้านในห้องน้ำของคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรี ทั้งทั้งหมดสี่ห้องนะคะ ทั้งด้านนอกและด้านใน ดำเนินการเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็ลุ้นเหลือแค่ระบบน้ำนะคะ แล้วก็เก็บงานในส่วนของการปูกระเบื้องนะคะ ส่วนคลิปด้านในห้องน้ำและการเดินสายไฟนะคะ หรือว่าด้านหลังจะมีอะไรเพิ่มเติมนะคะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูคลิปที่แอดเพิ่งอัปเดตให้ดูเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดนุกกี้ก็จะพา เอฟ ซี นะคะมานี่เลยมาอัปเดตการจัดทำสวนนะคะที่เนรมิตในเพียงเวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์นะคะที่ได้ถึงนี้ โอ้ my god และล่าสุดวันนี้นะคะ นี่เลยนี่เลย จากที่ถ้าใครจำได้นะคะ ใครจำได้ที่พี่เพิ่นให้นุกลองเดิน แผ่นทางเดินเมื่อ น่าจะเกือบสองสัปดาห์เนาะจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็วัดความกว้างที่พอดีพอเหมาะกับทุกวัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กวัยทำงานวัยสวนะคะ ให้ ให้เดินได้โอเคนะคะ แต่ว่าล่าสุดของวันนี้เนาะตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็มีแผ่นแผ่นทางเดินนะคะ มาเพิ่มนะคะ มาเพิ่มมาเพิ่มด้วยกันรวมถึงหินกรวดนะคะอู้เยอะมากๆ นี่เลยทุกคน แผ่นที่มาเพิ่มนะคะ แผ่นทางเดินด้วยกันทั้งหมด สามร้อย แผ่น ว้าว เยอะไหมคะ เยอะแน่นอน เพราะว่าสวนหย่อมตรงนี้คือไม่ได้มีแค่จุดตรงนี้นะคะ นู่นยาวไปถึงเป็นเขาวงกตด้านหน้าเลย ด้านหน้าเลย ทุกคนน่าจะชมจากคลิปพี่ๆยูทูบเบอร์น่าจะพอมองมองภาพออก แต่ตอนนี้คือนุกพามาดูเนี่ยค่ะ อันนี้คือเป็นแผ่นพอดีเท้านะคะทำเป็นทางเดินแบบคู่นะคะ แบบคู่ จะเดินเป็นทางเข้าทางออกทางเดียวนะคะ เดินสลับกัน นี่ล่าสุดนี่เลยนี่เลย ลงหินแล้ว หินกรวดดูเป็นสวยงามมากหลังจากที่อ่าเมื่อวานนี้นะคะ ทีมงานก็ทำการทดลองนะคะ ในการทำปูเป็นทางเดินนะคะ เป็นถนนนะคะ ทดลองว่าจะเอาความกว้างเท่าไหร่ จะวนแบบไหนนะคะ เป็นรูปแบบไหน ถ้าทุกคนมองนะคะในจุดนี้หืมเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้คือที่นุกเดินสมมติว่าแอดเป็น เอฟ ซี นะคะ แอดก็แบบพอมาถึงปุ๊บนะคะอุ้ยเดินทางไกลมาจากกทมเดินทางไกลมาจากภาคต่างๆ สิ่งที่ นั่งรถมานานก็คืออยากจะเข้าห้องน้ำนะคะ คุณสุภาพสตรีนะคะสองห้องนะคะใครชอบแบบสุโขภัณฑ์ก็ห้องนี้ใครชอบแบบ ยองยองก็ห้องห้องที่หนึ่งนะคะห้องที่หนึ่งห้องที่สองแล้วก็คุณผู้ชายอีกสองห้อง พอเข้าห้องน้ำเสร็จนะคะโอ้ยมีอารมณ์สุนทรีแล้วนะคะหลังจากที่ เคร่งเครียดนะคะรีบวิ่งเข้าห้องน้ำนึกได้นะคะต้องหยิบมือถือรีบขึ้นมาถ่ายรูป เดินเลยค่ะจะเดินไปด้านไหนนะคะจะเดิน ใครจะเดินไปเลี้ยวขวาก็เลี้ยวขวานะคะ แต่ว่าไม่ใช่สระบุรีเลี้ยวซ้ายนะคะ <laughs> อันนี้คือไม่ว่าจะเดินไปด้านขวาหรือว่าจะเดินไปด้านซ้ายนี่คือก็เดินทะลุกันหมดเพราะว่า ทำเป็นอารมณ์เหมือนกับวงเวียนนะคะวงเวียนอันนี้คือ คล้ายๆเป็นรูปหัวใจเนาะทุกคนเนาะอันนี้คือเป็นสามแยกนะคะ อ่าวนคือเป็นรอบที่หนึ่งรอบที่หนึ่งใครอยากจะวนในใกล้ๆนะคะเดินชม และ
ช่างก็กำลังปูหิน
วงรอบที่สองนะคะ จะเดินย้อนเดินกลับหรือเดินกี่รอบก็สามารถเดินมาพบเจอกันเดินมาได้เดินไปเดินมาระวังหลงระวังระวังจะหลงนะคะเพราะว่าเห็นต้นไม้ดอกไม้ที่ ที่จัดทำขึ้นนั้นนะคะดูสวยซะเหลือเกิน แอดคิดว่า เอฟ ซี ได้ถ่ายรูปแต่ละจุดคงจะ มีความสุขนะคะมีความสุข อุ้ยอันนี้คือ ดูดิ ปลูกเป็นรูปหัวใจนะเห็นเปล่าหัวใจ หัวใจ อันนี้ก็ไอ วางนะคะวางแผ่นเป็นคู่ๆนะคะไปด้านซ้ายถึงจุด บริเวณด้านหน้าเนาะ ส่วนด้านขวานี่คือมาถึงจุดนี้แล้วก็วางหินกรวดนะคะเป็นจุดๆซึ่งกระสอบนี่คือ อย่างที่ ทีมงานเพิ่นยกมานะคะ ก็จะพอดีพอเหมาะแต่ละถุง อืม อันนี้ก็เป็นรูปหัวใจ ดอกเบญจมาศสีขาวผสมกับสีแดง นุกเองก็ได้มีโอกาสถามทีมช่างนะคะ คือสวนหย่อมที่ออกแบบมานี้นะคะ ก็เพื่อตอบโจทย์นะคะ ให้กับทุกเพศทุกวัยหรือนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาแล้ว มาปุ๊บรู้สึกว่า อืม อยากจะเข้าห้องน้ำ มาปุ๊บ เอ๊ะ อยากจะถ่ายรูปกับสวนหย่อมนะคะ ก็จะมีจุดนั่งพักให้แต่ละจุด เพราะว่าเรามีโต๊ะนั่งให้ด้วยนะคะ โต๊ะนั่งให้ถึงสี่ตัว แล้วก็มีจุดเช็คอินนะคะ แต่ละจุด เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ว่าง เดี๋ยวแอดจะ พาไปชมแต่ละจุดละกันเพราะว่าเพื่อนเพิ่งวางโต๊ะนั่งนะคะ หรือเก้าอี้นะคะ ให้นั่งจุดที่หนึ่งนะคะ ตรงตรงนั้นนะคะ ตรงนั้น เหลืออีกสามตัวนะคะ รอให้ รอก่อนสักครู่นะ ซึ่งก็จะมีการวางแผนไว้เพราะว่าหลังจากเสร็จงานบวงสรวงองค์ปู่ปาริจิตนะคะ ก็ยังมีอะไรเยอะที่จะ สร้างนะคะ ที่จะพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ต่อที่ทุกคนพอจะทราบก็คือ ช็อปกาแฟนะคะช็อปกาแฟแล้วก็ ร้านค้านะคะที่เอาไว้ขายผลิตภัณฑ์นะคะของ ที พี Skin นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำครีมเซรั่มซีบัคทอนพัทเบต้าคูแคนดีพีคอฟฟี่ดีพีโกโก้นะคะ รวมถึงเสื้อองค์ปู่ปาริจิต เพื่อเอาไว้เป็นของฝากหรือของที่ระลึกนะคะ เวลาที่ เอฟ ซี นักท่องเที่ยวมา ใครที่อยากจะทานกาแฟอยากทานชาหรืออยากจะมีของฝากนะคะ ก็มาที่จุดนี้ ซึ่ง ถ้าช็อปกาแฟเสร็จนะคะ อุ้ยทุกคน คือเวลามองนะคะ ก็จะมองเห็นบรรยากาศแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าเป็นสวนหย่อม รวมถึงเห็นวิวองค์ปู่ปาริจิตด้วยนะคะ นี่เรามาดูมุมนี้บ้างนะคะ ทุกคน เดี๋ยวนุกจะให้ดูนะคะ หรือ เอฟ ซี ท่านไหนที่มีโอกาสเดินทางมานะคะ จุดนั่งพักอีกหนึ่งจุดนอกจาก เป็นโต๊ะนั่งนะคะ นี่เลยศาลาธิดาเศรษฐีนะคะ ที่เห็นรถที่จอดอยู่นี่คือเป็นรถของทีมงานนะคะ แต่ว่าทุกคนลองจินตนาการเนาะ ใครที่ได้นั่งนะคะ ใครที่ได้นั่งก็จะหันกลับมานี่คือจะเห็นองค์ปู่ปาริจิต แบบนี้เลยค่ะ ดีมาก แล้วจะเห็นนี่เลย สำหรับค่ำนี้นะคะ นุกก็พา เอฟ ซี นะคะ ที่ชอบดู ต้นไม้ดอกไม้นะคะ ที่รอชมความคืบหน้าเนาะ ทั้งของห้องน้ำนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าอันนี้คือเป็นทีมงานที่ ป้าแตนนะคะ มาเหมามายังไงก็เสร็จทันวันงานแน่นอน แต่ที่ทำเพิ่มนี่คือสั่งเอาต้นไม้มาเพิ่มแล้วก็ปลูกเพิ่มนะคะ เพื่อที่จะให้มันดูสวยงามสวยกว่าเดิม เพราะว่าถ้าดอกไม้มันน้อยเกินไปอย่างเงี้ย มันก็ดูยังไงยังไงป้าก็จัดหนักจัดเต็มมากนะคะอ่ะถ้าเป็นอย่างไรถ้าการปูแผ่นทางเดินเสร็จนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นุกค่อยมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับ พวกเราทุกคนด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ